เด็กผู้ชายคนนี้อารมณ์ร้อนและโกรธง่าย พ่อเลยให้ถุงตะปูกับค้อนและบอกว่าทุกครั้งที่ลูกโมโห ให้ตอกตะปูที่รั้วบ้าน วันแรกเด็กชายตอกตะปูถึง 37 ตัว เมื่อเวลาผ่านไป เขาเริ่มควบคุมอารมณ์ได้ดีขึ้นจำนวนตะปูที่ตอกก็ลดลงเรื่อยๆ จนวันหนึ่ง เด็กชายไม่โมโหเลย เขาดีใจมาก รีบวิ่งไปบอกพ่อ พ่อยิ้มแล้วบอกว่า ทีนี้ลองถอนตะปูออกทีละตัว ทุกวันที่ไม่โมโหนะลูก ไม่นานตะปูทั้งหมดก็หายไป พ่อจูงมือลูกไปที่รั้วแล้วพูดว่า ลูกทำได้ดีมาก แต่ลองดูที่รั้วสิ มันจะไม่มีวันเหมือนเดิม คำพูดที่เราพูดตอนโกรธ ก็เหมือนรอยตะปูพวกนี้ มันลึกกว่าที่เราคิด ต่อให้เราขอโทษกี่ครั้ง แต่บาดแผลในใจคนอื่นก็อาจไม่จางหาย คำพูดของเราเนี่ยมีพลังมากกว่าที่คิด มันสร้างรอยยิ้ม หรือทำลายความสัมพันธ์ได้ในพริบตา ก่อนจะพูดอะไรลองคิดให้ดี เพราะคำพูดเพียงไม่กี่วินาทีอาจเปลี่ยนชีวิตใครบางคนไปตลอดกาล
เดี๋ยวกำลังนัดให้น้องๆมาทำเป็นประตูเหล็กให้ครับ ประตูไม้นี่ใช้มาหลายปีแล้ว มันจะได้เปิดปิดง่ายด้วย ไปทำงานครับ